สวัสดีค่ะ พบกับยายโยมอีกเช่นเคยนะคะ ก็พาเพื่อนๆชมบอนสีในบ้านกันเช่นเคยแล้วค่ะ ทั้งในตู้และนอกตู้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยของเขากันเนาะ ข้างนอกนี้จะเป็นบอนเลี้ยงนอกตู้ ที่เขายังมีสภาพพอมีใบให้ยายได้ชมอยู่บ้าง มุมนี้อันนี้ไม่ใช่บอนสีค่ะ อันนี้เป็น ไม้มงคลเขามีชื่อว่านางคุ้ม มีความเชื่อกันว่าถ้าเขาออกดอกหรือว่าเราเลี้ยงไว้แล้ว เขาจะมีความ คุ้มครอง คนที่เขาเลี้ยงค่ะ เออ <laughs> เป็นความเชื่อเป็นไม้โบราณเนาะ แล้วก็ข้างๆกันนี้เป็นเงาะถอดรูปก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ยังเลี้ยงนอกตู้ได้ดีอยู่ทนทาน แข็งแรงสีสันสวยงาม เป็นบอนเก่าโบราณเนาะไม่เรื่องมากค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> เลี้ยงนอกตู้ก็โตได้สวยได้เหมือนกัน ถัดกันมานี่เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก เอ่อ ยายมีเรื่องจะแนะนำเพื่อนๆว่าการเลี้ยงบอนสีนอกตู้หน้าแล้งเนี่ย ถ้าอยากได้ชมความงามของเขาได้ยาวนานสักหน่อย แนะนำว่าให้หาจานรองหรือถาดรองกระถางมา รองเขานะคะ ถ้าเราไม่หาจานรองหรือถาดรองน้ำมารองเขาเนี่ย เขาจะทิ้งใบเร็วทิ้งกอเร็วค่ะ จะไม่ทันได้ชมความสวยของเขาได้นานเนาะ ส่วนกระถางนี้ สะพังมาในอดีตตอนนี้ สงสัยจะ สร้างหัวใหญ่จังละค่ะเนี่ย เขาเป็นบอนใหญ่บอนโต ก้านดำหัวน่าจะเท่ากำปั้นเลยนะคะ ยายจะทิ้งเขาไว้อย่างนี้ค่ะไม่รื้อ ถ้าเขาทิ้งกอก็จะปล่อยให้เขาทิ้งกอไป แล้วก็ ถึงเวลาที่เขางอกขึ้นมาใหม่ เขาจะ กอใหญ่และสีสวย บอนที่งอกออกมาจากหัวใต้ดินเขาสะสมอาหารไว้เยอะ เวลาเขางอกออกมาใหม่สีเขาจะสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือพริกกับเกลือแผลง กระถางนี้นำมาจาก ใต้ต้นหมากฟอกเทลค่ะ หน้าฝน นำเข้าไปวาง ใต้ต้นหมากฟอกเทลพอหมดฝนแล้วแดดแรงจ้า ต้นอื่นทิ้งกระถางไปหมด ต้นนี้พอมีอยู่ใบสองใบยายเลยย้ายเข้ามาอยู่ใต้สแลนตรงนี้ สีก็ยังสวยอยู่ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าร่อนทอง เป็นไม้เก่าโบราณเขาเป็นร่อนทองแคะนะคะ ต้นเขาจะไม่สูง สีสันเขาสวยงามมากเลยค่ะเนี่ย ยังใบดกอยู่เนาะกอเขา ยังไม่ได้หาจานรองกระถางมารองเขาเลยค่ะเนี่ย กระถางนี้ยายได้เข้ามาในนาม พระยาสุรเสน ตั้งแต่ที่แรกเลี้ยงมาทำคลิปไปใบก็สวย ออกมาโทนแดงอมม่วง แล้วก็เริ่มทิ้งใบไป แต่ก็ มีหน่องอกออกมาใหม่เพื่อนๆดูหน้าใบเขานะคะ ยังออกมาเป็นอย่างนี้อยู่เลยค่ะ สวยงามมาก พื้นใบนี่แดงอมส้มมีลายสีขาวสีชมพูอยู่บนพื้นใบ เป็นบอนใบยาว ลักษณะก้านใบเขาจะเป็นสีสายบัวค่ะเพื่อนๆเนี่ย สีน้ำตาลอมชมพูอมเขียวนิดหน่อย นี่คือใบที่งอกใหม่ อันนั้นคือใบเก่านะคะ เนี่ยลักษณะใบเก่านี่ ก็คือเท่าที่ยายเคยเห็นละค่ะ แบบเนี้ยพญาสุรเสน แต่อันเนี้ยเขางอกออกมาใหม่เนี่ยสีอย่างนี้เลยค่ะ บ่อเงินค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> ออกมาหน้าชมพูหวานใช่เนี่ย ยาย นำกระถางที่แบบ ยายคิดว่าเขาไม่เกิดแล้วค่ะ เขาทิ้งใบเป็นครึ่งปีเลยค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> ยายคิดว่าเขาไม่งอกละ ยายเอาดินมาเทใส่โคนต้นหมากฟอกเทล ผลปรากฏว่า ขึ้นค่ะเนี่ยเพื่อนๆเอองอกขึ้นมาเฉยเลยค่ะ สวยด้วยนะคะ งอกขึ้นมา ใบเป็นสีชมพู เขามีหัวเนาะอยู่ในดินนะคะ เวลาเขางอกขึ้นมาสีเขาก็เลยจะสวย แต่พอเขาโตขึ้นมาสีชมพูก็จะหายกลายเป็นหน้า สีขาวเหมือนเดิมนะคะ มาดูบอนในตู้นี้บ้างค่ะ ไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆชมนานละว่าสภาพของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ดูนะคะ ตู้นี้เป็นบอนเก่าที่ยายเลี้ยงข้ามปีมาเลยค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่ปีหกสี่สภาพเขาก็จะสูงวัยเต็มทีแต่เขาทนทานนะคะ นี่คือข้อดีของการเลี้ยงบอนในตู้ค่ะเพื่อนๆการเลี้ยงบอนในตู้เนี่ยถ้าเป็นบอนนอกตู้นี่ยุบไปไม่รู้กี่รอบแล้วแต่อันนี้เขายังสวยข้ามปีมาตั้งแต่ปีหกสี่ถึงแม้ว่าอายุเขาหมดการเขาจะย้วยเขาก็แค่ว่าทยอยทิ้งใบไม่ทิ้งไปซะเลยทีเดียวอันใหม่เขาก็จะยังงอกให้เราชมอยู่นะอันนั้นหงส์หยกค่ะ บอนเก่าบอนโบราณ ข้ามปีเลยค่ะเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่ สวยงามค่ะบอนเก่าบอนโบราณนกหงส์หยก อันนี้เป็น ท้าวพันตา บอนเก่าบอนโบราณอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นพญาพันวังแต่กอนี้ได้มาทีหลังค่ะกอนี้ประมาณหนึ่งปี ไม่ข้ามปีเหมือนเขาได้มาปีหกห้า ข้างในโน้นเป็นหนุมานอมพระพลา ใบเหลือน้อยแล้วค่ะเนี่ยเหลือแค่สองสามใบละทิ้งใบไปหมด ยายยังไม่ได้นำเขาออกไปเลี้ยงนอกตู้ค่ะนี่ยายได้เข้ามา เล็กๆยายก็เอามาเลี้ยงในตู้ก็เลยเตลิดเลยค่ะเพื่อนๆเออ ต้นนี้สวยงามมากเคยสวยงามยังไงก็ยังสวยงามอยู่อย่างนั้นน่าเลี้ยงบอนเก่าบอนโบราณเขามีชื่อว่าศรีปราชญ์ เพื่อนๆถ้าเห็นเพื่อนๆนำมาเลี้ยงนะคะไม่ผิดหวังเลยใบจะดกอยู่ตลอดเวลายายเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงบอน ปีหกสี่เลยนะคะเนี่ย ทยอยทิ้งใบไปเหมือนกันค่ะแต่เขาจะต้นสูงนะคะเพื่อนๆเออ <laughs> ก้านใบก็ต้องหา ไม้มาพยุงเหมือนกันค่ะ ข้างในนั้นเป็นเจ้าคุณพระคลังเนี่ยค่ะเจ้าคุณพระคลังบอนเก่าบอนโบราณอีกตัวหนึ่งที่น่าเลี้ยงสีสันและลวดลายก็สวยงามเหมือนกันเลี้ยงทนเลี้ยงนานตั้งแต่ปีหกสี่อีกเหมือนกันที่ยาย เริ่มเล่นบอนใหม่ๆเขาเป็นบอนเก่าโบราณตับเทวดาประจำเสาเรือน บอนตับเทวดาประจำเสาเรือนนี่จะมีสิบสองตัวสิบสองชนิดค่ะ สมัยก่อนเขานิยมสร้างบ้านสมัยโบราณจะมีเสาเรือนสิบสองต้น เขาก็เลยนำมาตั้งชื่อเป็นบอนสี สิบสองชนิดเป็นตับเทวดาประจำเสาเรือนเท่าที่ยายจำได้ก็จะมี เจ้าคุณพระคลังจบพระนครนารายณ์เรืองภพพวกนี้อะค่ะจำได้แค่นิดๆหน่อยๆจำได้ไม่หมดเนาะ สวยงามมากสีสันดูนะคะ ไม่มี คำว่า drop ลงเลยยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยค่ะ นี่คือเสน่ห์ของบอนโบราณที่ยายชอบค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> อีกต้นหนึ่งข้างๆกันนี้ก็สวยไม่สร่างเหมือนกันค่ะ บอนเก่าบอนโบราณเขามีชื่อว่านาคราช แดงดีได้ใจมากยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งแดง ยิ่งใบใหญ่ เลี้ยงมาข้ามปีเลยนะคะเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่มาหกห้านี่ต้นปีหกหกแล้วก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม น่าเลี้ยงค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสหามาเลี้ยงมาไว้ชมนะคะไม่ผิดหวังค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะสวยงามมากเลยยายเมื่อก่อนเลี้ยงนอกตู้ตอนยายได้มาทีแรกนะคะต้นเล็กๆกระถางสี่นิ้วยายก็มาเลี้ยงในตู้ก่อนค่ะแล้วเขาโตเร็วโตสูงปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดขึ้นมายายนำมาเปลี่ยนกระถาง เขาสูงกว่าชนิดอื่นแล้วเขาเหมาะที่จะอยู่ในกระถางแปดนิ้วหรือว่าสิบนิ้วยายก็คิดว่าพอเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วเขาน่าจะโตขึ้นมาเต็มที่ เพราะว่ายายสังเกตเห็นเขาโตดีกว่าต้นอื่นยายให้กระถางสิบนิ้วเขาค่ะแต่ยายไม่ได้เอากลับไปเลี้ยงในตู้ยายเลี้ยงนอกตู้ผลปรากฏว่าไม่โตเลยค่ะเพื่อนๆไม่โตแค่แกลนใบ เลี้ยงอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่แตกไม่งอกเพิ่ม ยายก็เลยตัดสินใจตัด ที่เหลืออยู่สามสี่ก้าน แล้วก็นำมาไว้ใน ตู้ มาอยู่ได้ประมาณเดือนนึงเนี่ยค่ะงอกออกมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเขามีชื่อว่าชินบัญชร เป็นไม้เก่าโบราณตับพุทธประวัติค่ะนำมาฟื้นฟูในตู้เนี่ยค่ะคือผลดีของการเลี้ยงบอนในตู้ค่ะเพื่อนๆเขาจะฟื้นตัวขึ้นมาแล้วมางอกใบใหม่ใบดกสีสันสวยงามอย่างนี้เลยเนาะถ้าใครมีกำลังนำตู้มาเลี้ยงน้องก็ดีนะคะ น้องจะได้มีใบและสีสันให้เราได้ชมตลอดทั้งปีบอนบางชนิดก็เหมาะที่จะเลี้ยงในตู้บอนบางชนิดก็เหมาะที่จะเลี้ยงข้างนอกนะแต่ถ้าเราชอบเลี้ยงบอน เราก็จัดหามาค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> เขากัดสีออกมาสวยอย่างนี้เลยค่ะ แต่กอนะคะเพื่อนๆเนี่ยตอนที่เขามาอยู่ข้างนอกเขาคงสร้างหัวค่ะ มาสะดุดอยู่พักหนึ่งตอนนี้แตกกอออกมาเห็นไหมฮะมีหลายกอเลย เนี่ยคงแตกออกมารอบๆหัว ดีใจมากเลยเนี่ยอันดินก็กระดินเก่ากระถางเก่านั่นแหละค่ะเนี่ยนำมาอยู่ในตู้ ยายให้กระถางสิบนิ้วเขาเลยนะคะโดยที่คิดว่าเขาน่าจะ แตกกอดีกว่าชนิดอื่นแต่เปล่าเลยค่ะ กลับว่าต้อง นำกลับมาฟื้นฟูเลี้ยงอยู่ในตู้ถึงงอกออกมาใหม่เป็นอย่างนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคลิปนี้สวัสดีค่ะ